ก็คือมันไม่ได้อุ้มตนมันก็ทำให้ต้นยางกลวงไม่ได้นะครับ กระเป๋าไม้มันจะขึ้นไปเตะแพร่นี้ คือมันจะไปขยายพันธุ์อยู่ในนี้เดี๋ยวมันจะเจาะเข้าไป ถ้าปล่อยไว้นาน แต่ว่า เรา ทำแบบนี้ตามตัดวงจร ก็เร่งเรื่องการจ่ายยาจริงๆการจ่ายยาก็คือกระจายได้พ้นอาชีพมันก็ตายไป แต่ว่าเราซื้อเรื่อยๆเราชิดเรื่อยๆมันก็ไปก่ออื่นเรื่อยๆก็คือ พอบางที่เราไม่ได้ซื้อยาก็คือเราปล่อยไว้ ก็มันมันมามาจอไปแบบนี้ เออมันจะกลวงได้พอบางที่การซื้อยาก็ไม่สะดวก ก็เออ มันจะมีโพรงของมันอยู่แถวนี้ก็คืออัดอัดดินแน่นๆ คือการอัดดินนี่เอ่อทำได้ระบบต่อของมันถึงว่ามัน การที่ว่าจะการเดินทางของมันจะคือ หยุดจางลง ข้างบนนี้มันจะลงลบไม่ได้ พวกนี้มันจะทำงานตอนกลางคืนนี่กลางวันมันจะปิดต่อไป พอกลางคืนมันเริ่มทำงาน บางที่ก็ช่วงฝนตกหนักหลายๆวัน ทำแบบนี้ก็การขยายพันธุ์ลดลงถ้าไปไปตอนเดินเหล่าก็มันเราอัดแบบนี้ก็คือ ก็มันเหมือนว่าเราทำลายระบบวงจรของมัน ก็ให้เปื่อนๆลองกันเลยนะครับ ของผมก็ถือว่าได้พ้นแล้ว แต่ว่ายังมีอยู่มั่งนี่มันเพิ่งเพิ่งมาไม่ยังไม่กี่วันตีอันนี้มาเล็กเช้า ก็เปื่อนๆลองลองทดลองเลยนะครับ คือการอ่านแบบนี้มันก็ เอ่อเอ่อ ตาก็ว่า เส้นทางของมัน มันก็ต่อแต่ไปเองนะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ